Deal damage with a possessed vehicle เราจะต้องไปทำ damage โดยที่จะต้องสิงรถนะคะ เราค่อยไปชนทำ damage ให้ได้ หนึ่งร้อย หน่วย วิธีการทำก็ค่อนข้างง่ายมากๆนะคะ ให้เพื่อนๆไปที่เมืองไหนก็ได้ที่มันมีรถ แต่ทรายแนะนำให้ไปทำที่เมืองสตาร์ค เพราะว่ามันมีบอทด้วยค่ะ แล้วก็มีรถค่อนข้างเยอะบินไปลงเลยนะคะ อันนี้แนะนำให้ไปเป็นแบบโซโล่ดีกว่า หรือว่าถ้าเป็นแบบโหมดอื่นๆใช่ไหมคะ ก็ปิดฟิลให้อยู่คนเดียวในตี้ค่ะ จากนั้นก็ลงไปหาบอทให้บอทมันยิงให้เราตายก่อนนะคะ พอเราตายแล้วเพื่อนๆก็จะได้กลายเป็นผีค่ะ มาที่เมืองนี้แล้วนะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเก็บของนะคะ ให้คิดว่าตอนนี้มาทำ quest ชิลๆนะคะ ก็ให้เลือกไปหาบอทหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ที่สุดให้เขายิงให้เราตาย ที่ทรายบอกเพื่อนๆว่าไม่ต้องมาเป็นแบบฟิลเนี่ย เพราะว่าเวลาที่เราตายแล้วใช่ไหมคะ มันจะได้กลายเป็น Shadow เลย อันนี้ทรายก็ล้มแล้วก็ลอยขึ้นสู่ฟ้าเตรียมตัวเป็น Shadow ค่ะ เอาละค่ะ เราลงมาจากฟากฟ้าแล้ว ทีนี้ก็ไปหารถคันที่ใกล้ที่สุด ขับรถชนคนหรือบอทก็ได้ให้ได้จำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อย หน่วย ถ้าทำตาเดียวไม่เสร็จเนี่ย ก็สามารถทำตาต่อไปได้นะคะ วิธีการเข้าไปสิงรถก็คือกด E หรือว่าปุ่มเข้า รถยนต์ตามปกติเลยค่ะ พยายามทำให้เสร็จในตาเดียวนะคะ ไม่อย่างนั้นจะต้องเสียเวลาแบบทรายที่วิ่งเข้าไปให้บอทยิงรถระเบิดแล้วก็ตาย ทั้งๆที่ damage ไม่ครบด้วย